หมอหมอหมอ
ครับ
ไม่ไม่หมอหมอเต้ยครับหมอเต้ย
ว่าว่า
เล่นกันปะซีไหนจะได้ แทงกันเลยไป
ฉันว่าโอนี้ได้นะ
ตีผมนี่เดี๋ยวผมได้ดู
เอาปะ
ฉันว่าสูตรฟ้าได้วะ
เออผมว่าเอาฟ้าได้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเขา
น้ำเงิน
เขาห้ามเขาห้ามจ้อง airdrop นั่นน่ะ
ผมว่าสุดน้ำเงินได้ปะ ลงเลยสองร้อย
ผมลงเลยสองหมื่น
เฮ้ย ผมลงสองร้อยนะ
สองแสนก็ได้
เฮ้ย ว้า มาดูหน่อยดิ ปล่อยวะ ใครได้
แค่สามสิบวิ
ต่อยเลยต่อยเลย
ช่วยกันประแจสโนว์
ไอ้คนนี้แกล้งตายแล้วเนี่ย
ใครเปิดก่อนได้เปรียบใครเปิดก่อนได้เปรียบ
เอาวะ
คนนี้
แมปไม่โหลเลย
ละไปละ
คุบตุคุบตุคุบตุคุบไปจ้าจ้าจ้า
โคตรปั่น
แมปไม่โหลด
เฮ้ยใครต่อยไหมกินหญ้าเฮ้ย
เอ้ย
เอาลองลอง
อยู่ตะกล่อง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 อยู่ข้างนอกเนี่ย เมื่อกี้
ดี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  เอาแย่งกันต่อพวกเขาไป
เดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่
นัวเลยนัวเลยรอเลย
กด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  ไอ้โยไปกูไปกู อย่ามาต่อยอย่ามาต่อยอย่ามาต่อยเพื่อนอย่ามาต่อยอย่ามาต่อยอย่ามาต่อยเจ้าเจ้าเจ้า
เฮ้ยใจเย็นนุ่มกูจะได้เร็ว
เฮ้ยเข้ามาใกล้อุ้ยอุ้ยมาใกล้เข้ามาใกล้ ว่ะกูต้องได้
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ต้องได้ต้องได้
อ่าฮะ
บัง บังกูดุชิบหายเลยบังกู
เอาดิ
โอ้โหขอหน่อยนะ
หัวใหญ่จะได้หัวใหญ่จะได้
คนจกมีคนจกเท่
เขาเราตำรวจเสื้อแดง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  เสื้อแดงจะได้
ทุบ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 เข้าไปทุบเข้าไปทุบ
เสื้อแดงเสื้อแดง
เออ
เสื้อแดง
ทุบ
เสื้อแดง
ทุบแล้วออกทุบแล้วออก
จะได้แล้ว
เสื้อแดงเสื้อแดง
จะได้แล้ว เอารถ
พี่ซิวไม่ได้เข้าเวร
จบได้แล้วจบได้แล้ว
เอาไปยังไม่ตาย
อย่ากด X อย่ากด X
ไอ้เหี้ยเป็นกองเลย คิดว่าขี้ อ้าวอ้าวอ้าวหมุนกันละนาว ผมไม่น่าไปมั่วเขาเลย หายศพกองเลยศพไร้ญาติ
ขี้กันเต็มไปหมดเลยน่ะ
ขี้มึง
โอ้โหนี่อ่ะ มีแต่ขี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เหตุดอกเป็นเหตุสังเกตได้ อืม ให้ตายเถอะ
ดี กูนึกว่าสุสาน
หมอเพื่อนเพื่อนหมอเพื่อนหมอ
มีศพน้องเกตเราด้วย
หมอเพื่อนเพื่อนหมอหมอเพื่อนเพื่อนหมอ หมอเพื่อน <laughs> เห็นกูเพื่อน <laughs> ไอหมอ
โอ้โห
เห็นกูเปล่า
โอ้โห เต็มเลย
เห็นกูเปล่าเพื่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีกี่โมงแล้วฮะ
ไอชิบหาย
ถ้าถ้ารีหมดนี่เลยนะ
หมอหมอหมอ
ใครต้องมาป้าหมอเพื่อนหมอ เพื่อนหมอกูก่อนเพื่อนเพื่อนหมอ เฮ้ยได้ยินกู เห็นกูเปล่า อี อีหมออีหมอเตยเห็นกูเปล่า
พอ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 ผมพอ
หายแล้วจะรีซื้อไปด้วยสวยชิบหาย
เออกด X รัวๆก็ได้ครับผมจะได้รู้หน่อย
โอ้โหคือภาพกระโดดไม่เห็น
เฮ้ยยังกระโดดกันทุกคนเลยใช่ไหม
บอกแล้วชุบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ก็จะได้
เดี๋ยว
นี่ไงน่าจะได้ใกล้ได้กันแล้ว
อันเออกี่นาทีนะ
เออ
อันนี้ก็เด้งรัวเกิน
ใช่ไหมลุกกันพรุบพรับพรุบพรับหมด
ปืนรวยอ้าว ดูไอ้พวกโดนชุบไป ก่อเป็นขี้เลย หาย
โอ้โหรวยเลยอ่ะหมอรวยเลยอ่ะ
ก่อเป็นขี้กันเลย ก่อเป็นขี้กันเลย
หมอรวยเลยหมอรวยเลย
รวยอะไรก็
คือถ่ายนี่ นี่หน้าตาคุ้นๆป่ะ คุ้นๆป่ะ
แล้วคิดดูปั๊มขนาดเนี้ยได้หลายพันนะ บางทีได้เป็นหมื่นอ่ะ
คนละห้าร้อยก็รวยแล้ว โดนแบบเนี้ย
ถ้าคิดสภาพถ้าคิดทีละสองพันแบบจี้เลย
หมูปิ้ง
ลายสวยลายสวย
หมู ผมร่วง โดนซัดหน้าร่วงเลย
โอ้ย
ไปไป
เหรอวะ
ฮัลโหล
อยู่ไหนนี่
อยู่ยังอยู่ที่เดิมอ่ะยังปั๊มคนอยู่
อ๋อโอเคโอเคนั้นรออยู่ที่เดิมนะ ไหนวะนี่ไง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 นี่ ไปได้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 
ฉันรอส้มเช้งมารับน่ะ ฉันฉีดยาแล้วแกลืมเหรอ
ใช่ฉันลืมมันโทษที พอดีฉันเป็นคนดูแลเอาใจใส่อ่ะนะ
อืม ฉันเพิ่งเห็นอ่ะจักรแร้ฉันขาดเหรอเอาไม่ขาดเนี่ย ฉันก็ถ่ายรูปหน่อยแล้วก็
โอ้ว่ะพี่หมอนเพื่อนมันดีงี้ดีเอง
ทำแอค
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำแอคคุณสโน
ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ
เนี่ยเขากำลังมาโอ้
ใครใครกำลังมา
อะไรเพื่อนเพื่อนพี่สาวฉันน่ะกำลังมาน่ะ
อ๋อนี่เหรอพี่สาว
ขอบคุณ
พี่สาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าผมผมซีโอนะครับ
อ๋อ
ชื่อ
อยู่เยอรมันปะ
ว่าละ
ฉันอยู่ตรงม้านั่งอ่ะฉันนั่งเป็นกะหรี่รออยู่นะ
เฮ้ยเขาจะเขาจะรีเซิร์ฟแล้วเนี่ย
เขาจะรีเซิร์ฟรีควายมามึงมาทีไรเซิร์ฟรีทุกที
ไงดีหมอ
เดี๋ยวนั่งไปดิดไปดิดที่บ้านเดี๋ยวไปดิดที่โรงพยาบาลก็ได้
โอเคเพื่อนหมอไป
วันนี้ขึ้นมา เห็นไหม อย่าไว้ใจ
ไปดิไปดิโรงพยาบาลปะหรือว่าไปดิกาลาดก็ได้